โอ้ หลิงออมนะคะ เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยอุ๊ยนี่ร้องไห้รอเลยเหรอคะ
เอาให้รอ
เออเดี๋ยวได้คุยแน่เกี่ยวกับตอนสุดท้ายของเพียงเธอ
ครับ
The Series นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเรายังมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยเพราะว่าพอจบเพียงเธอแล้วก็มีการส่งไม้ต่อให้กับรักสุดท้าย My Safe Zone นะคะ วันนี้เราเลยมีแขกรับเชิญพิเศษนะคะลีน่าหมิวค่ะ
ส่งไม้ต่อครับ
อ่ะก่อนอื่นคุยกับหลิงออมก่อนเลย อย่างที่พี่โปรยไปยืดยาวนะคะ
ค่ะ
บอกว่าวันนี้มันน่าจะมีแบบความรู้สึกหลากหลาย
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างวันสุดท้ายของเพียงเธอ Only You The Series แล้วเราดูกันไม่ใช่ของสองคนนี้คือตั้งแต่แบบวันแรก fitting
วันแรก fitting เลย
จนมาถึงวันนี้ความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้าง
ความรู้สึกเหรอพอพอเมื่อกี้พี่บอกว่าตอนสุดท้ายเราก็หลิงเหมือนจะร้องไห้เลยอ่ะเพราะว่าเราเมื่อกี้จริงๆเพราะว่ามันรู้สึกว่าแบบเราเดินทางมา กว่าจะตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้อ่ะเราอยู่กันมา หลายเดือนอยู่นะ
ค่ะ
ใช่หลายเดือนอยู่นะแล้ว เอิ่มแฟนๆก็ติดตามตั้งแต่ อี พี แรกจนถึงอี
อืม
พี สุดท้ายนี่ก็ต้อง นี่เป็นครั้งสุดท้ายหลิงไม่รู้ว่ามีโอกาสอีกไหมที่หลิงออมจะมาโปรโมทตรงนี้เป็นครั้งสุดท้ายหลิงก็เลยรู้สึกว่า
เออ
ทั้ง
memory เนาะ
ใช่เหมือน memory ทุกอย่างมันกลับมา
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยแล้วก็อยาก มาดูด้วยกันคืนนี้ด้วย
อืมอ่ะน้องออมก่อนเอ้ยเรียกน้องออมไม่ได้วันเนี้ยวันนี้ต้องเรียกพี่กรณ์พี่กรณ์ครับหนู ชุดเขาคอนเซ็ปต์วันนี้ยังไงคะ
แต่วันนี้คือไม่ใส่ hairpiece
อ่า แล้วยังไงต่อ
แค่นั้นเอง นี่คือทรงเดียวที่ทำออกมาได้
อ่า แล้ว
แล้วก็เออใส่สูทเฉยเพราะว่าช่องสามหนาว
อืมอ่ะ
แล้วคนก็เลยพี่กรณ์พี่กรณ์หนูก็รอยยิ้มที่หายไป
ทำไมล่ะพี่กรณ์ก็น่ารักดีออก
ก็ได้ก็ได้
อืมอ๋อ คือวันนี้คือไม่อยากใส่ hairpiece มันก็เลยต้องทำผมให้ออกมาแบบดูแบบ boyish หน่อยอะไรอย่างนี้ก็ต้องเข้ากับส
ใช่ผมดิฉันเป็นผูม
ท
ผมแบบผมซอยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วยังไงล่ะ กระแสจากแฟนๆที่เรียกพี่กรณ์เขาเป็นยังไงสำหรับตัว พี่กรณ์เอง
ก็เรียกได้ค่ะจริงๆเราก็ชื่อกรณพัฒน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
งั้นถามพี่หลิงหน่อยรู้สึกยังไงกับลุคพี่กรณ์บ้าง
ชอบ
แน่เอาสิ ต่อให้ใครไม่ชอบ แต่ถ้าคนนี้ชอบแปลว่า รอยยิ้มที่กลับมา เออเออ
รู้สึกว่ามันเป็นชุดที่แบบว่า เหมือนเกิดมาเพื่อน้องออมอ่ะ
นี่
เห็นไหมล่ะใครจะอวยฉันได้เท่าพี่ฉัน
เข้าใจปะ ใครจะไปกล้าใส่
รอยยิ้มที่หายไป
รอยยิ้มที่กลับมาอันเนี้ย กลับมาตลกคือคือจริงๆวันนี้แบบตั้งไม่ได้ตั้งใจแต่งให้เป็นแบบไหนแต่ว่าแบบอ่ะปกติอะเราใส่โป๊มาเยอะละแล้วช่วงนี้รู้สึกว่า
เออ
ใส่อะไรนะคะ
หนาวโป๊
ใส่โป๊อ๋อ พอใส่โป๊ต้องมีคนไปวุ่นวายหาผ้า
ใส่แบบ
จริง
หาอะไรมาคุม
หนูก็เลยว่า
งั้นไม่ได้พูดไม่ได้คุย
จบที่ยีนยีนสุดๆดีกว่านะหนึ่งคือ
อ่า
เออ
ไม่หนาวสองคือไม่มีไม่มีพรบไม่มีอะไรอย่างอื่น
อืม อ่า
จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงดีไหม
อืม จะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายหาผ้า
ปกติบ้านนี้บ้านนี้แบบเออมีพรบอะไรปะ
โอ้
โป๊
เนี่ยเนี่ยกล่าวหาอีกแล้ว
เนี่ยคนนี้เขาชอบแต่งเป็นโป๊ฉันเห็นฉันเห็นในจีบิกินี่
ไม่กล่าวหาเป็นเรื่อง no no
บิกินี่
สองปีที่แล้วนานแล้ว ไม่ล่าสุดเพิ่งลงไม่นานมานี้
เออ อ่ะ
พี่แอบอกอย่าเริ่ม
เรียกว่าแต่ละคู่เขาจะมีพรบของเขา แต่อันนี้ก็เป็นพรบที่ดูแขกประจำแหละเนาะ
จริง
ใช่ก็ไม่ได้ว่าอะไรจริงๆมันก็แค่แบบว่า
เออไม่ได้ว่าอะไร
ก็ใช่เพราะเวลาสัมภาษณ์มันก็มีแบบนั่งอะไรอย่างเงี้ยไงบวกกับตัวน้องเขา active ก็ก็หาผ้ามาเนี่ยเมื่อกี้น้องก็บอกว่าหนาว
ห่วง ปากสั่นห่วง
ไม่ใช่เป็นห่วงเป็นห่วงน้องหนาว
อ่ะ กลับมาค่ะ กลับมาถึงที่ความรู้สึกคำถามเดียวกับพี่หลิงเลยคือว่า
ความรู้สึก
เออ พอมันรู้ว่าวันนี้มันออนเป็นวันสุดท้ายแล้วว่า
ใช่แล้วอ่ะ
ก็ก็รู้สึกว่ามันเวลามันมันผ่านไปเร็วถึงแม้ว่าจะผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยมันมันผ่านมาเร็วมากเลยเมย์รู้สึกว่ายังยังรู้สึกเหมือนเราเพิ่งถ่ายไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เออรู้สึกใจหายนิดๆนิดนึงนะ
อืม
อืม
งั้นคืนนี้ค่ะ พี่ไหว้ล่ะ
ขอละ
spoil หน่อย ว่าเราจะได้เห็นอะไรบ้าง
คือพี่อยากรู้อะไรพี่ถามดีกว่า
เออ อันนี้ก่อน ร้องไห้ฉ่ำแค่ไหน
คือมันฉ่ำเรื่องนี้ร้องไห้มันฉ่ำเนาะแบบเห็นร้องไห้เยอะมากเลยอะ
เพราะว่าตัวอย่าง ตัวอย่างที่เห็นมาคือไอล่าร้องไห้ตลอด ไม่ได้พัก
จริง
ร้องอีกไหม ร้องเยอะแค่ไหนอะร้องเยอะแค่ไหน
น่าจะน่าจะ feel ร้องตื้นตันต้องมีเนาะหรือว่าแบบร้องเสียใจก็ต้องมีบ้างเพราะว่าแบบมันมันเหมือนตอนสุดท้ายมันก็จะเป็นบทสรุปเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับเรียกว่าอะไรความรักเส้นทางความรักโรคภัยไข้เจ็บอะไรเงี้ยเราจะผ่านไปด้วยกันได้ไหมเราเราก็ต้องมาดูกัน
อืม อ่า อ่า
อืม
ทำไมหนีเก่ง เอะอะหนี เอะอะไป แปดปีที่แล้วก็ไปฮ่องกง อันนี้ไปไหนอีกให้เขาต้องตามหาอีก หนีเก่ง
แต่คือเราเป็นคนที่คำไหนคำนั้นไงเราเป็นคนที่แบบรักษาสัญญา
อ่า เราไปสัญญาอะไรไว้เหรอ
ก็สัญญาบอกว่าถ้าถ้าบริจาคไปแล้วอ่ะก็จะ
มันพูดได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ ทุกคน
อันนี้
พูดได้เนาะ
ผ่านไปแล้ว
อันนี้พูดได้ยัง
พูดได้แล้ว
แล้ว แล้ว
นั่นแหละก็เลยหนีไป หนีไปที่ที่เขาเดาไม่ถูกแน่ๆ
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วมีกี่ที่
เหมือนมีเหมือนมีเยอะเนาะ
เดาไม่ถูกเท่ากับ
เอาไม่ถูกเท่ากับอ่า
อ่ะ อย่าห่าวค่ะพี่ก่อน
คือคือตั้งแต่หกโมงครึ่งเจ็ดโมงแล้วตื่นแล้ว
เอออ่ะแล้วพอเขาหากันเจอแล้วเรื่องราวหลังจากนั้นมันจะเป็นยังไงต่อไปว่าละ
บอกล่ะ
ต้องว่า
เนี่ยพี่ยกมือไหว้แล้ว
ไปอ่ะ
อ่ะ
มันจะมุดเต็นท์อีกไหมหรือมันยังไง
มุดเต้นอีกอ่ะทุกคนอาจจะได้เห็น
อุ่นเตียงมุดเต็นท์
ทุกคนอาจจะได้เห็นภาพนั้นแล้ว ภาพที่น้องไอล่าใส่รองเท้าบูทสีเงินไปเดินป่า
อืม อืม ทำไมเดี๋ยวนี้เขาฮิต hiking เหรอ
เขายี hiking ด้วยส้นสูงเข็มสีเงินสะท้อนแสง
เออ เออแล้วยังไงต่อ
ไอล่าจะเป็นผู้นำเทรน
อืมแล้วเราไปด้วยชุดยังไงคะ ไปด้วยกันไหม
ส้นสูงเหมือนกัน
ฮะ
ส้นสูง
ส้นสูงเหมือนกันเออ
คือบอกเลยว่าตรงเนี้ยมันเป็นแบบ
แบบพื้นที่ส่วนตัวที่แบบปลอดภัยที่สุดตะวัน
อืม อ่า
เจคเฮาส์
อืมเซฟเฮาส์ แต่ว่าก็นะ โบ๊ะ ก็
แต่ใน safe house ก็จะมีของพิเศษเป็นตัว
เออ
secret
เออ
คืนนี้
อืม
อืม
ไม่งงนิดหน่อยแต่งงมาก
คืนนี้คุณไม่คืนนี้มีแขก
ได้ข่าวว่าคุณไม่ไปมัน
มาด้วย
เฮ้ย มีเขตมาอีก
ที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้
เอออยู่ใกล้ๆแถวนี้อ่าตัวนี้ไม่รู้เลยใครอ่ะพี่เหรอพี่รับเชิญเหรอไม่ไปรับเชิญ
เฮ้ยใส่ไปชีช้าง
เออไปรายงานข่าวไง ตอนนี้น้องไอล่านะคะหายดีแล้วจากอาการป่วยแล้วก็เธอบอกว่าขอพักงานในวงการสักครู่หนึ่งนะคะเพื่อที่จะไปทำตามความฝันของเธอนะคะสายฝนชีช้างรายงานค่ะ
ใช่ นั่นแหละ
เขียนบทนี้เหรอ
อ่ะเห็นไหมล่ะ
เห็นไหม
เอออ่ะ
ก็ต้องไปติดตามนะว่าน้องอาจจะได้กลับวงการหรือเปล่าหรือว่าแต่งงาน
เออ
ถ้าแต่งงานไปเราก็ไม่กลับวงการอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ใครเขียนบทนะคะ
พี่ยุทธ
พี่ยุทธเขียน
พี่ยุทธเขียนไว้แล้ว
เออพี่ยุทธเขียนบทให้เมื่อกี้เออแต่แสดงว่ามันต้องมีความซาบซึ้งแหละความแบบเขาเรียกว่าอะไรความลึกซึ้งของ
ตอนเช้าเขียนไว้แล้ว หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานาน
กันและกัน อืม
ค่ะ
จริงๆเอาว่า อี พี นี้มันก็มีความแบบอบอุ่นหัวใจอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงแบบถ้าใครที่ยังยังไม่เคยดูแล้วมาดูเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเออมันก็ฟินฟินน่ารักน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม จนแบบอยากจะย้อนกลับไปดูเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่
อืม ประมาณนั้นเนาะแล้วก็อ่ะอย่างที่เราบอกว่าวันนี้มันมีการส่งไม้ต่อไปยังรักสุดท้าย My Safe Zone แต่ว่าไม่ได้มีแค่นั้นเพราะว่าถ้าใครหลายๆคนอาจจะเห็นแล้วแวบๆมีสองคนนี้ไปปรากฏตัวอยู่ในตอนสุดท้ายของเพียงเธอด้วย
ใช่
เอองั้นในฐานะคนดูในฐานะผู้ประสบภัยแสดงว่าคุณพวกคุณทั้งสี่คนต้องแบบได้แบบเข้าฉากด้วยกัน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ในฐานะผู้ประสบภัยเล่าเคมีของสองคนนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
โอ้ยพี่ฝนรู้ไหมว่าตอนที่พวกเราเข้าฉากกับพี่หลิงน้องออมอะ
อืม
แล้วพวกเราเหมือนต้องอยู่ในรถระหว่างซ้อมเสร็จซ้อมซ้อมอะไรเสร็จแล้วก็จะเอาจริงแล้วพวกเราก็กลับขึ้นไปในรถอะแล้วก็คุยกันว่า แบบว่าเคมีพวกเขาดีมากโดยที่เขาไม่ต้องพูดอะไรกันเลยแต่ว่าแบบหมายถึงว่าเราสองคนสัมผัสได้ถึงมวลความน่ารักของทั้งคู่ตอนอยู่ด้วยกันอะไรอย่าง
ใช่
อ่า
เงี้ยแล้วเราก็แอบคุยกัน
อยู่ๆแบบ ครั้งแรกที่เราได้ร่วมงานกันตอนเข้าแบบห้าสี่สองหนึ่งตั้งแต่ก่อน action น่ะหมิวได้หมิวรู้สึกแบบ goosebump อะหมายถึงว่า
ขนลุกขนลุก
ขนลุกที่เหมือนแบบเฮ้ยมันแบบ
บอม
มันแบบเฮ้ยมันคือแบบ
น่ารัก
ใช่ไหมคุณผู้ชมก็จะคิดอย่างนี้เหมือนกัน
ไม่แล้วเขาเข้าฉากกับเธอพวกเธอครั้งแรกอ่ะฉันก็รู้สึกว่าเธอเหมือนสนิทกันมานาน
เราสนิทกันมานาน
เขาสนิทกันมานานจริงๆ
มันคือเรื่องจริง
มันคือเรื่องจริงค่ะ
จริงค่ะ
เรื่องจริง
มันคือเรื่องจริง
แสดงว่านี่
เพราะสัญชาตญาณหนูถูกต้องค่ะ
ใช่แสดงว่าสัญชาตญาณออมถูกต้อง
ถูกต้องเซนแรง เซนแรง
อ่ะแล้วยังไงต่อเข้าฉากด้วยกันมันใช้เวลานานไหมฉากนั้นที่แบบ
แป๊บเดียวค่ะเพราะทุกอย่าง
นี่ให้ spoil เลยนะหลังจากที่พี่ไหว้แล้วเขาไม่ยอมบอกอะไรพี่นี่ให้ spoil
ไม่พี่ฝนถ้า spoil ก็คือไม่ต้องดูแล้วมันคือทั้งฉากแล้ว
ใช่
อ่ะ
มัน spoil ไม่ได้
อ่ะ อ่ะงั้นพออันที่พอจะพูดได้เกี่ยวกับเคมีทั้งสองคนที่เราได้เห็น
ดีมากค่ะหมิวไม่เคยไม่เคยเข้าใจคำว่าเคมียันวันนั้นอะที่แบบเฮ้ยอ๋อนี่เขาเรียกว่าเคมีเหมือนที่ผ่านมามีแต่คนบอกว่าเฮ้ยเราแบบเคมีดีอะไรอย่างงี้แต่เราก็เหมือนยังไม่ได้เข้าใจขนาดนั้น
อ่า
แต่พอมาสัมผัสเองอ๋อนี่คือเคมีที่เขาหมายถึง
เข้าใจแล้ว
อ่า
เห็นแล้วก็แบบขนลุกไปเลย
ตะลึงไปหลายชั่วโมงอะค่ะกลับบ้านไปก็แบบ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
สุดยอดอะ
แล้วในเราจะได้เห็นสองคนนี้แบบเปิดตัวมาเลยไหมว่าเรารับบทเป็นใครอะไรยังไงหรือว่าโผล่มาหรือว่าอ่ะที่บอกได้
ไม่
ไม่มีไม่มีพูดถึงชื่อ
ไม่มี
โผล่มาแบบ secret จริง
อ่างั้นถามสองคนนี้แบบเป็นน้ำจิ้มเล็กๆก่อนว่ารับบทเป็นอะไร character ยังไงในเรื่องเผื่อเราโผล่ได้ยังไงในตอนสุดท้ายอ่ะลีน่าก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะก็ลีน่านะคะรับบทเป็นอลินค่ะอลินก็มีอาชีพเป็นตากล้องเนาะเป็นตา
เป็นตากล้องอยู่แค่นี้อยู่แค่นี้ตากล้องตากล้องมันมีความเชื่อมโยงยังไงนะ
อ๋อคือเขากำลังแกะแผลเชื่อมโยงอยู่
ใช่ตากล้อง
ตากล้องแฟชั่นค่ะ
เออแฟชั่นด้วย
ถ่ายแบบให้
ๆนึกว่ามีปาปารัสซี่
ไอล่าศศินา
เออเป็นปาปารัสซี่แอบถ่ายบอดี้การ์ด
อะไรไอล่าศศินาจริงๆแล้วที่รูปอยู่ที่สวนสัตว์เอ้ยสวนสวนสวน
เออ อ่าฝีมือ
ไม่ใช่ ที่
เขียนบทแล้วอีกหนึ่งโอเค
ที่สวนสนุกที่สวนสนุก
เป็นฝีมือของอลิน
สวนสนุก เป็นฝีมือของอลินซึ่งสวนสนุกที่เราไปเดินอ่ะเจ้าของคือนี่นะแข
อลิน
เออเอาละแกะแผ่นเชื่อมโยงอีกแล้ว
นี่ ไม่เกี่ยวอันนี้เอาใหม่เดี๋ยวนะถึงไหนละเป็นตะกล้องเป็นตะกล้อง
อ่ะ ไป ทุกอย่างที่ได้ยินมาเมื่อกี้แอดแอดนะคะ
เป็นตะกล้อง
ที่ถูกที่ถูกอย่างเดียวคือเป็นตากล้อง
รบรบกวนหารด้วย
เป็นตากล้องอ่ะแล้วของหมิวล่ะคะ
มิวนะคะ
ค่ะรับบทเป็นเจนค่ะ ซึ่งเจนมีหน้าที่เป็นเชฟค่ะเอ้ยไม่ใช่หน้าที่
มีอาชีพ
มีอาชีพเป็นเชฟค่ะ แล้วก็เปิดร้าน Chef's Table เป็นของตัวเอง
อ่า
อยากกินจังเลยแล้วก็ทำอาหารให้กินหน่อยได้ไหม
ได้
เออ
ชีจับปลาแล้ว
โอ๊ยเหมือนเอาอยู่วันนั้นเลยว่าแบบ
อ่ะทำไมอยู่อ่ะ
ไม่รู้ว่าอยู่หรือว่าไม่รู้ว่าอยู่หรือว่าเขาเล่าให้ฟัง
อ่ะไม่อันนี้โป๊ะอันนี้โป๊ะแตกแล้วโป๊ะแตกแล้ว ถ้าโป๊ะแตกแล้วเฉลยเลยไหมคะ อย่างนี้แสดงว่าคุณสองคนก็ต้องไปโผล่ในเรื่องเขาด้วยเหรอ
หลิงหลิงไม่เคยเห็นฉากจับปลานะ
ฮะ
แล้วแล้วใครพูด
ไม่เพราะว่ามัน
สัตว์ป่าแล้วแบบ
ไม่มีคนพูดถึง
เพราะวันนั้นไปบูกับพี่ปิงกับพี่ดิวไป
เหมือน แล้วแล้วบอกว่าหมิวว่ากินเราไม่ยอมจับเลยอะไรสักอย่าง
อ่ะ อ่ะ อ่ะเลิกลัก
ใช่
พี่ฝนพูดว่าอะไรนะคะเมื่อกี้นี้พูดอะไรมั่วซั่วหรือเปล่า
เลิกลัก น้องมันมาถึงขนาดนี้แล้ว เราจะพอเปิดเผยได้หรือเปล่าคะ
พี่เขาเป็นตากล้องชื่อดังมันก็ต้องไปเจอดาราชื่อดังหรือเปล่า
อ่า
แล้วไงแล้วดาราชื่อดังก็ต้องมีบอดี้การ์ดสุดหล่อเปล่า
เอ
เออไหม
แล้ว
อ
ล่ะ
กองทัพก็ต้องเดินด้วยอาหาร
เอ
ก็ต้องมี support จากเจหมิว
นี่ไง เป็นแบบเพราะว่าเขาเป็นร้าน
ครัว
Chef's Table ชื่อดังเราก็อาจจะมี
ไม่
food support ที่แบบว่าไปจากร้าน
แล้ว Chef's Table ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่อ
ครัวเจหมิว
เดี๋ยวนะ เป็นอะไรกับหลายหลายๆเจ๊เอาอีกแล้ว เขียนบทอีกแล้ว
ไม่ พี่เจเจนั้นน่ะอยากอะไรนะมีเอ่อคนเขียนบทชื่อมีนาไม่มีใจ
เออ
อ่ะอันนี้ชื่อคนเขียนบทนามสมมติว่ามีใจ Chef's Table ครัวเจหมิว
เออ เออ
ครัวเจในเรื่องชื่ออะไรนะ
เจน
เจน
ครัวเจเจน
เออ
มีคนนี้เป็นตากล้อง
เออ
มาถ่ายดาราชื่อดังพร้อมบริการด
เออ อืม
หน้าสวย
เออ
เออเห็นไหมล่ะ
อ่า คนไทยพูดไปเรื่อยของจริงนะคะอ่ะ
จักรวาล ค่ะ
แต่ว่าอันที่พอจะยืนยันให้ได้นะคะ อันนี้พอจะพูดได้นะคะ ว่าเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นคู่นี้ไปปรากฏตัวอยู่ในเรื่องนั้นด้วย
ก็ไม่แน่
เออเออเออก็ก็แล้วแต่แล้วกันนะคะอ้าวคุยกันหอมปากหอมคอแล้วนะคะ ไหนๆแล้วเป็นการส่งท้าย อี พี สุดท้าย อี พี ที่ สิบสี่ ของเพียงเธอ Only You The Series ไม่รู้มาก่อนละสิว่าเรามีเกม
ไม่รู้
อืม
ไม่รู้
มาเล่นเกมกันค่ะ เดี๋ยวให้ลีน่าหมิวช่วยกันลุ้นด้วยนะคะ แต่ว่าหน้าที่เล่นเกมเป็นหน้าที่ของหลิงออม เกมนี้จะเป็นเกมที่เราจะยกซีนในซีรีส์ขึ้นมา แล้วให้หลิงกับออมเนี่ยทายว่าเป็นฉากใน อี พี ที่เท่าไหร่
โอ้ no
และเป็นเรื่องราวยังไง
เย้
เล่าเบื้องหลังให้ฟังหน่อยนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้ว
เย ใช่
พริตตี้สาวสวยมาเลยค่ะ ให้
สรุปคือพี่ตอบได้
แฟนซีรีส์ช่วยทายไหมคะ
นี่นะคะ
พี่อย่าหายไปไหนอีกเลย
อ่ะเสียงเสียงค่อนข้างแคร็กอย่าหายไปไหนอีกเลย
อย่างเงี้ย
จำได้ไหม
ไม่ได้แต่รู้ว่าที่ไหน
เออเหมือนหลังจาก
จะยกเลิกจะยกเลิก
โดน โดนสาดน้ำกรดก่อน
อ่า
โดนสาดน้ำกรดแล้วทีนี้เหมือนไอร่าก็เป็นห่วง
เอออยากจะยกอะไรอยากจะยก
ก็บอกว่า ยกเลิกสัญญา
อ่า
รู้สึกว่าทำให้ไอด้าแบบ
หรือว่ายกเวท
เออ
อยากจะยกอยากจะยกเวท
ยกเวท
ยกสัญญาถูกแล้วจ้ะแล้วก็กลายมาเป็นพี่อย่าหายไปไหนอีกเลยแปดปีที่ไม่มีพี่อยู่ข้างๆมันยากมากเลยรู้ไหม
เอ่อ แปดปีที่ไม่มีพี่อยู่
ไม่ใช่ค่ะบทเขาค่ะ
แปดปีที่ไม่มีพี่อยู่ข้างๆมันยากมากเลยรู้ไหม
เออ กอดด้านหลังด้วยกอดด้านหลังด้วยอ่ะ
กอดกอดด้านหลังด้วยแล้วเราก็งอนด้วยทีนี้งอน
หน้านิ่งมาก
งอนเลย
หน้านิ่งมาก
แปดปีที่ไม่มีพี่อยู่
สีหน้าแบบเหี้ยมโหดมาก
มันยากมากเลยรู้ไหม
ไอ้นี่ฉากตลกอ่ะ อ่ะ ต่อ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  แล้วมีอีกหลายฉาก อ่ะ อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก
อันนี้อ่าช่วงออกกำลังกาย
ชูเลยค่ะ
อ่าเฮ้ย
ช่วง in love ช่วง
วัน
in love ค่ะ
สามย่านบรรทัดทอง
เออ สถานที่ถ่ายทำเหรอ อีพี
อ๋อ
ที่เท่าไหร่
แถวแถว
เอ่ออี
ใช่
พี
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเดาไม่ผิดก็น่าจะ อี พี หก อี พี เจ็ดแถวนี้ไหม
ติ้งปอง ติ้งปองว่ะ ติ้งปอง ถูกต้อง อี พี ที่หกค่ะ
ว้า
หลังจากขอเป็นแฟนเขาก็ไปทำอะไร วิ่งขี่คอกัน
เฮ้ยวันรู้อันนี้มีเบื้องหลังด้วยอยากฟังปะ
เล่าเลยค่ะ
ยาวไหม
ไม่ยาวแบบเนี้ยวันเนี้ยออมอ่ะปวดท้องจนเข้าโรงพยาบาล
อืม
แล้วก็
จากการขึ้นขี่หลัง
ไม่แล้วโชคดีมากว่ามันเป็นซีนที่มันเป็นซีนที่ออมอ่ะต้องขี่หลังพี่หลิงเพราะออมมาปวดท้องจนจะเดินไม่ไหว
อืม
แต่โชคแบบหมายถึงหลังจากนั้นอะแต่ช่วงที่ถ่ายทำอยู่ก็คือสบายเลยเพราะว่าแค่เกาะหลังพี่หลิงแล้วพี่หลิงก็แบบ พาไปวางตรงนู้นตรงนี้พอรู้ว่าเราปวดท้อง
อ๋อ แต่คือในบทมันก็มีอยู่แล้วว่าต้องขี่หลัง
ใช่แล้ววันนั้นออมดันปวดท้องก็คือพอพักเที่ยงปุ๊บออมไปฉีดยาที่โรงพยาบาลเลยเลยไม่ต้องพักกองอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า เรียกว่าเป็นจังหวะพอเหมาะพอดีกับฉากพอดีด้วย
นี่ หน้าฉันยิ้มเจือนเลยวันนั้นแต่โชคดีพี่หลิงอุ้มเราไปทุกที่
นี่นี่ไม่ใช่หน้านี่ไม่ใช่หน้าแห่งความสุขเหรอคะ
แห่งความสุขสิ
เออ
แต่โชคดีจริงๆนะวันนั้นที่แบบพี่หลิงอุ้มเราเยอะมากเลยทำให้เราแบบไม่ต้องเดิน
เนี่ยพอยิ่งยิ่งฟังออมเล่าแล้วมันมีแบบมี memory เยอะแยะมากมายในเรื่องนี้เนาะ
ใช่เราเราถึงบอกไงแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่เราแบบมานั่งเล่นหมากันนั่งเล่นบูลลี่หมา หมาปอม
อืม
อ่ะ ต่อไปเลยค่ะ
ต่อไปค่ะ อ๋อ อันนี้คือรูปที่
ไปเที่ยวที่ไหน ไปเที่ยวที่ไหน
รูปที่เจที่เจ
เรื่องที่อลินแอบถ่าย
อลินอลินแอบถ่าย
อ๋อ เนี่ยบอกแล้วคนไทยคิดไปเรื่อย
เฮ้ย
จำแล้วเนี่ยจำแล้วเนี่ยบอกแล้ว save แล้วเนี่ยบอกแล้ว
อันเนี้ยมีมีคนแอบถ่ายพวกเราเราแอบไปเที่ยวกันที่สวนสนุกเพปาร์ค
เออ เออสวนสนุกเพปาร์คด้วย เออ ขายเก่ง เป็นยังไงเป็นยังไงแล้วพี่ตะวันเขาแบบยังไงเปิดใจ
เปิดใจนี่ใส่เสื้อคู่ด้วยเนี่ยครั้งแรกเลยครั้งแรกที่ใส่เสื้อคู่
อ่าเออ
เขามีคนมาจูบปากเขาโดยไม่ให้ consent เลยนะวันเนี้ย
เออจุหอมหรือจุ๊บเอาดี
จูบกัดปาก ตอนที่มันกัดปากอะแล้วมันเป็นซีนสำคัญที่แบบว่าต้องเล่าถึงเขาเรียกว่าอะไรอะ
ๆอ่า อดีต
อดีตที่แบบทำไมถึงไปฮ่องกงเกิดอะไรขึ้นกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
แต่นี่ก็ดูไอ้ยกัดละนี่เห็นไหม
กัดยัง
นี่ไงแดงอยู่ตรงนี้
อ๋อ โถ นี่คือเหมือนมาแบบมาเล่ามุมในแต่ละฉากเหมือนกันเนาะได้ได้ฟังเนาะ
ใช่แต่ว่าวันนั้นสนุกมากเลยหมายถึงว่าหลิงนะแต่น้องออมอาจจะไม่สนุก เพราะว่าน้องออมไม่ชอบเล่นเครื่องเล่น
อ่า
แล้ววันนั้นน่ะขึ้นมันเป็นฉากที่ต้องขึ้นรถไฟฟ้าไอ้รถ
ไปหอ
รถไฟเหาะ
รถไฟฟ้าค่ะรถไฟฟ้า
เออ ขึ้นรถไฟเหาะแล้วในขาขึ้นก็คือแบบตอนแรกก็แบบขึ้นด้วยขึ้นด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
กล้องรับหน้าปรากฏพอขึ้นไป พี่ลิงเอาไม่น่าขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ร้องไห้
ร้องไห้
โอ้แต่ว่าในฉากมันเป็นความหวานนะเขามีแบบหอมฟอดแล้วก็มีประโยคอยากจะอวดให้ทั้งโลกรู้ว่าตะวันเป็นของไอร่า
ฮะเอาพูดคำนั้นออกมาด้วย
นี่
ถ้าจำไม่ได้แล้วให้พูดค่ะ อยากจะอวดให้ทั้งโลกรู้ว่าตะวันเป็นของไอร่าพร้อมหอมนางฟอดไปหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวรอกล้องก่อนรอกล้องก่อนพร้อมนะคะพี่พี่พร้อมนะคะทุกคนในไลฟ์พร้อมนะคะพร้อมนะคะอ่ะห้าสี่สามสอง
นี่ไง
action
อยากจะอวดให้คนทั้งโลก
บอลลู
อยากจะอวดให้คนทั้งโลกรู้ว่าที่ตะวันเป็นของไอล่า
เออชื่นใจกินกาแฟตรงนี้กินกาแฟเยอะมากกินกาแฟนะคะ อ่ะ รูปสุดท้ายแล้วอุ้ยอันนี้ปิดท้ายด้วยดราม่าหน่อย
รูปสุดท้าย คืออะไรอ่ะ
อีกแล้วตอนนี้น่าจะประมาณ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 สิบหกปะ
สิบเอ็ดหนู
เมื่อกี้หก
เมื่อกี้แปด
เมื่อกี้ก่อน
เหลืองเหลืองเนี่ยแปดเหลืองเหลืองแปดอันนี้สิบเอ็ดแล้ว
แปด
อืม
อ๋อ
ปลอบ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 พี่ไอล่าโดนยิงแล้วโดนยิงแล้ว
อันนี้ไงอันนี้โดนยิงแล้วนี่หนูพูดได้ด้วยหนูพูดบทสิ่งนี้ได้ด้วย
อ่ะไปพูดเลย
เขาเล่นมาเขาไปเล่น TikTok มา
เขาบอกว่า น้องไอล่ารู้ไหม ทุกครั้งที่บอดี้การ์ดจับปืนนั้น
อืม
นั่นหมายความว่าจะมีคนรอด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มือปืนจับปืนนั้น นั่นหมายความว่าจะต้องมีคนตาย ทุกครั้งที่มีคนมาทำร้ายไอร่า พี่อยากเป็นมือปืน กล้องไหนอะ
ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ ทุกครั้งที่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกครั้ง
อันนี้มันมีแค่บทเอาท่าเลยไหม
นี่ไงทำท่าอยู่
อ๋อ
ทุกครั้งที่มีคนทำร้ายไอล่า พี่อยากเป็นมือปืน จบแล้ว
อ่ะเก่งมากเก่งมากอ่ะแต่ว่าไม่ที่จะให้ทำไหมทำอันนี้นี้อ่ะ
ไหน
cover ค่ะ cover ตัวเองค่ะ
มีมีมีตลอดแหละคือตะเกียตลก
อ๋อ
น่ารัก
เออ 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 อย่าได้นะพี่เมื่อกี้พี่ผลักเองแหละ
เฮ้ยอ่ะ จริงเหรอถามอ่ะ
เมื่อกี้มีคนผลัก
จริงอ่ะ
ไหนเอามาเถอะมีคนผลัก
เออ เนี่ยตีมือไม่ดีเนี่ยอ่ะอยากอยากเห็น original หน่อยค่ะ ประโยคนั้นนะคะ ไอล่ารู้ไหมอ่ะ บอกข้างหูไงเหมือนละครบอกบทแต่ก่อนอ่ะเหมือนละครเอาค่ะเหมือนละครบอกบทแต่ก่อนอ่ะไปห้าสี่สามสองไป
ไอล่ารู้ไหม ว่าเมื่อไหร่ที่บริการดจับปืนนั้น นั่นหมายความว่าจะมีคนรอด แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มือปืนจับปืนนั้น นั่นหมายความว่าจะมีคนตาย นั่นหมายความว่าจะมีคนตาย ปัง
เออจ้าหัวโป๊กโป๊กจ้าอ่ะ
ฆ่าตัวตายดีกว่า
เออ อ่ะดูไว้เลยนะคะลีน่าหมิวพวกคุณต้องเจออะไรแบบนี้นะคะพอ
อย่าลืมไปเล่นในใน TikTok ด้วย
พอซีรีส์ on พวกคุณต้องเจออะไรแบบนี้นะคะ
เห็นแล้ว ใช่เล่นไปเล่นได้
ไม่เล่นแล้วเห
ว่า
ค่ะ
รอ
มิวเห็นแล้วเออตลกมาก
ไม่เป็นไร
จริงๆอยากเล่นมาก
อ่ะ ดูไว้นะคะลีน่าหมิวคุณต้องได้ทำอะไรพวกนี้แหละค่ะหลังจากที่ซีรีส์ on ไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้ต้องยกหน้าที่ให้กับหลิงออมก่อน ฝากเชิญชวนทุกคนมาช่วยกันนะ มาติดเทรนด์กันเนาะ X ต่างๆสำหรับ Only You The Series เพียงเธอตอนสุดท้ายตอนจบแล้วบทสรุปแล้ว มาเรียกว่ามาสร้าง
ค่ะ
Memory มาสร้างความทรงจำไปด้วยกันเนาะอ่ะเชิญเลยค่ะ
ก็สำหรับเพียงเธอ อี พี สุดท้ายนะคะ มาร่วมสร้าง Memory สร้างความทรงจำไปด้วยกันค่ะ มาร่วมติดแฮชแท็กนะคะ แล้วก็เอ่อเทรนทวิตไปด้วยกัน เดี๋ยวออจะช่วยเข้าไปช่วยเทรนด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ เพียงเธอ อี พี สุดท้ายค่ะ
ก็มาถึง อี พี สุดท้ายแล้วเดินทางมา ยาวนานมาก ก็คืนนี้อยากให้ทุกคนมาร่วมสร้างความทรงจำนะคะ มาเจอกันใน X ค่ะ เพียงเธอ อี พี สุดท้ายคืนนี้สองทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งทางช่องสามนะคะ
สร้างความทรงจำอีกหนึ่งบทไปด้วยกันเนาะปิดท้ายแบบสวยงามเนาะอยากจะให้มีแบบว่าประวัติศาสตร์อะไรขึ้นมาเป็นการแบบปิดท้ายเนาะในเมื่อเราเริ่มกันด้วยแบบว่าโอ้โหความแบบ
ใช่แล้ว
เป็นอะไรที่ต้องแบบจดจำอ่ะเรามาปิดท้ายให้แบบน่าจดจำไปด้วยกันนะคะอ่ะและสองคนนี้ฝากแล้วก็ต้องไปที่ลีน่าหมิวฝากเลยค่ะ สัปดาห์หน้าของเรา
ก็ยังไงก็อาทิตย์หน้าค่ะ ก็เป็น อี พี แรกของรักสุดท้าย My Safe Zone ยังไงก็ฝากพวกเราด้วยค่ะ
เย้
อ๋อ อ๋อต่อโอเคก็จะ on air เอ้ย พูดถึงอะไรแล้วนะ
ได้ on air ไงทุกวัน on air
On air อ๋อ อุ้ย on air ทุกวันศุกร์ค่ะ เริ่มอาทิตย์หน้าวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาเป็นต้นไปค่ะ วันศุกร์ทุกสองทุ่มครึ่งค่ะ ติดตามได้ทางช่อง สาม และแอปพลิเคชัน สาม plus ค่ะ
เลิศเลยล่ะ
อ่ะ
เลิศเลยล่ะ
ก่อนจะจบไลฟ์นี้นะคะจะจบแล้วนะทุกคน
หมายถึงว่าตอนจบเหรอ
ตอนจบวันนี้เออจับตาเหรอจับตาอย่างนี้จับตาจับตาจับตามองนี่ไงทุกคนชิดๆกันนิด
ไม่เราว่า เดี๋ยวเราเป็นบอดี้การ์ดให้เออเดี๋ยวเราเป็นบอดี้การ์ดให้
จะตาย
นึง จับตาจับจับจับตา
ถ้าเสร็จไหม
จับตาดูอ๋อแล้วแต่เลย
อะไร
นี่อย่างงี้อย่างงี้
จับตาไงจับตาดู
อะไร
อันนี้คือตอนจบตอนจบ
ตอนจบเหรอ
อืมตอนจบปวดหัวปวดเทศเหรอปวดเทศ
ปวดเพศเหรอ เอ่อ
เครียด ไม่รู้จะจบจบดีไหม
อ๋อเครียดเส้นเส้นเส้นขึ้น โอ้ยอิ่มใจอันนี้นี่อิ่มใจเหรออิ่มใจกล้องนู้นกล้องนู้นจะหนูหนูต้องการอิ่มใจ รักมือปืนเหรอ
ความรักของบอดี้การ์ด
อ๋อเนี่ยเนี่ยเออเอาสิ
ความรักของบริการ ความรักของ ความรักของความรักของบอดี้การ์ด
ความรักเออ
อย่า
เห็นไหมล่ะ
เออคนไทยจินตนาการสูงอ่ะต่อไปขอท่าส่งไม้ต่อเพียง ชักเยอะเดี๋ยวชักเยอะ
feel ยักษ์เยอะชักเยอะ
รับสิหนูต้องรับหนูหนูรับ
อ๋อ
อ๋อเจ๊ช่วยกันจับไม้
เออรับ
เดี๋ยวเจ๊ช่วยจับไม้หน่อย
ไม้ดาว
หลิงส่งไปแล้วไงเมื่อกี้
อ๋อไม่เป็นท่าไว้ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูป
เออ หนูเหมือนกวดน้ำเลยนะลูก
อ่าเรามีเรามี
เออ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 ดูกลมเกลียวดี จับมือก็ได้อ่ะลองจับมือจับมือจับมือต่อต่อ
เอา ใจ เรา
ได้เหรอได้ไหมอ่ะได้ได้ได้
ไม่ไม่ไม่ต้องอย่างนี้ต้องมืออย่างนี้
ไม่อย่างนี้อ่ะ
อันนี้ประชุมผู้นำหรือเปล่าคะ
ใจก่อน
ประชุมสุดยอดผู้นำนะคะเอออ่ะ
กอดตัวเองก็ได้ อาเซียนร่วมใจ
ไม่เป็นนี่คือประชุมสุดยอดผู้นำ girls love ของเมืองไทยนะคะเออเคลมไหมเคลมอ่ะต่อไปถ้าส่งหัวใจให้แฟนๆขอทีละคู่
ถ้าส่งหัวใจให้แฟนๆ
อะไร
ขอคู่ก่อนขอขอเป็นทีละคู่อ่ะ
อ๋อ
กล้องนู้นค่ะกล้องไหนคะกล้องนี้นะคะ
เอามองตัวมองตัว
อ้าวอย่าอย่างนี้นะ
เจ็บนะเนี่ย
โดนใช่ไหมดังป๊อกเลยตะกี้ฉันได้ยินอยู่
ดีตัวเอง เอออ่ะต่อไปเป็นลีน่าหมิวค่ะ ส่งหัวใจ
พวกเราเป็น
เฮ้ยคืออะไรอ่ะหัวใจไง
เออใช่ต้องมีท่าไทย
หัวใจมีกล้าม คือแบบว่า
หัวใจมีกล้ามเพราะเนี่ยเขาได้ชื่อว่าอะไรนะ
เอาอีกแล้ว
พี่โจออสเตรเลีย
พี่โจออสเตรเลีย
เราก็เลยต้องเป็นหัวใจมีกล้าม
ของคนนั้นเป็นกล้ามปู
เออกล้ามปู
กล้ามปู
นี่
ใครก็ไม่รู้
อันนี้อะไร
น่ารัก
อันนี้ชื่ออะไร อันนี้เขาเป็นจิงโจ้นะเขาเป็นกล้ามปูนี่เป็นไก่เน่าไม่เป็นไร
กิงคอง
อุ้ย
อุ๊ย
น่ารักน่ารัก
โกลเด้น
โกเด้นบ๊อกแป๊กบ๊อกแป๊ก
โกเด้น ไม่แต่เขาต้องเป็นโกลเด้นเล่นกล้าม
อ๋อเออเห็นไหมตอนแรก
อ่า
โกลเด้นเล่น
อ่ะ
กิงคคองก็จะแบบลิงหลิงคองใช่ปะ
กล้าม
อ่า
แล้วพี่หลิงเคยบอกว่าพี่หลิงเป็นลิง
เออ
อ่า
ก็แบบแล้วก็มีกล้ามด้วยอ่ะก็สามารถเป็นได้
ใช่ ใช่
อืม
เป็นโกลเด้นเล่นกล้ามคุณรักไหมคะ
หลายเขาเรียกว่าอะไรหลายพัน
หลายฉายา
หลายพัน
เป็นหลายพัน
ผสมกัน
เป็นเป็นโกลเด้นด้วย
ผสมด้วย
เป็นชิวาว่า
เอออ่ะเมื่อกี้มีอะไรมีคิงคองมีโกล
ที่ว่าว่าไม่เป็น
อ่า
เด้น
อ่า
มีอะไรอีก
มีซามอนมีเอ่อเขี้ยวกูด
หลายพัน
หลายพัน
ใช่ไหม มีเขี้ยวกุดด้วยคนนี้
มีเขี้ยวกุดด้วยแต่ทั้งหมดเป็นไงบล็อกแบ็ก
อืม
บอกแบก
บล็อกแบ็กอ่ะและนี่ก็คือตอนจบของเพียงเธอ Only You The Series นะคะคืนนี้ต้องติดตามกันนะคะหลิงออมนะคะและต่อกันด้วยอาทิตย์หน้าค่ะก็เป็นรักสุดท้าย
เออ
My Safe Zone นะคะลีน่ามิวนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสี่คนมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
จบัแล้วนะคะอ่ะให้
บ
bye bye กล้องค่ะ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปหมู่ค่ะถ่ายรูปหมู่ก่อน
ยืนเหรอคะ